ผสมประสานกันกับธรรมชาติ ล้วนๆเลยนะคะ โอ้สวยสวย พุ่นน่ะเห็นหัวเลย เห็นหัวปลาเลยค่ะ เป็นกลุ่มเลย สวยมากเลย สวัสดีค่ะ พบกับครูเกษียณชาแนลเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ช่วงเช้าๆ เราก็ มาลงสวนเหมือนเดิมค่ะ ลงสวน เก็บผัก แล้วก็ ใส่ปุ๋ย ทีนี้เรามา ดูนอกจากที่กิจกรรมของเรา จะทำตามปกติแล้ว วันนี้เราก็ พาเพื่อนมาดูปลาด้วยค่ะ ตอนนี้ปลา ในสระในบ่อนี้นะคะ ก็กำลังขึ้นมาเล่นน้ำกัน ตามภาพนะคะ เราก็มา เฝ้าดูเขาอยู่นานแล้วล่ะค่ะ แต่เขาก็ยังคง เล่นน้ำ เล่นแบบนี้นานเป็น ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วล่ะค่ะ นี่เป็นชั่วโมงที่2ปลาของเราตอนนี้ก็ ตัวใหญ่มากแล้ว ก็เริ่มที่จะ เห็น แต่ยังดูไม่ออกนะคะว่าเขาเป็นปลาอะไร ส่วนปลาที่เพิ่มเข้ามาก็เป็น ตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆนะคะ เยอะเลย ขึ้นมาเพิ่มเข้ามาอีกแล้ว ก็คงจะจากแม่พันธุ์ที่มีอยู่แล้วนะคะ มีเป็นจุดเป็นจุด ลักษณะของเขา ไม่ใช่ลูกครอกของ เราเคยเห็นแต่ลูกครอกของปลาช่อนนะคะ อันนี้ไม่ใช่ ปลาช่อนในบ่อนี้ของเราก็ไม่มี ตอนนี้เราก็ดูเพลินเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปดู ขึ้นมาเที่ยวหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ขึ้นมาเที่ยวหนึ่งแล้ว แต่ปลาก็ยังคงเล่นน้ำอยู่ วางไหนล่ะ สิลงมากับพี่แม่ติ มาลงมา คุณแม่จะพาเลาะ สักรอบหน่อย เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆอีก อุ้ยหอย หอยก็ยังคงเยอะเหมือนเดิม หอยขึ้นมาเกาะ อันนี้เป็นหญ้าที่พ่อบ้านเขา หญ้าที่ พ่อบ้านเขา ตัดลงนะคะตัดลงในบ่อ ให้มันเน่าแล้วปลาก็จะได้กิน นี่แหละ สิมาโจกินหอยติ ตอนนี้หอยเยอะเลย หอยมาเกาะที่ตรงขอบบ่อนี่เยอะเลย วันนั้นเราได้เก็บไปกินครั้งหนึ่งแล้วล่ะ แต่รู้สึกว่า ตัวไม่อ้วนนะคะ หัวหอยเราไม่อ้วน เขาก็คงจะยังไม่โตเต็มที่ละ นี่หอยหัวหอยเล็กๆเยอะเลย ก็มีตัวอ้วนๆใหญ่ๆ ก็มี แต่ยังไม่เต็ม ก็ปล่อยให้เขา ออกลูก แผ่ไปเรื่อยๆแพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆก็อยู่ในบ่อของเรานี่แหละ เราซื้อมาปล่อย นี่นะคะ ปลาตัวเล็กๆ ยุบยิบยุบยิบอยู่นั่นนะ ลูกปลานะคะ เยอะเลยลูกหอยก็เยอะ ก็จะเป็น เราก็จัดไว้ให้เป็นแหล่งอาหารของเรานี่แหละ <laughs> อาหารของเรา แต่ไม่ค่อยหากิน แหล่งอาหารของเรา แต่ไม่ค่อยจับกิน ก็กลายเป็นการเลี้ยงเอาไว้ดู เลี้ยงเอาไว้ดูเวลาที่เขาเล่นน้ำแบบนี้แหละค่ะ ก็เพลิดเพลินดี รู้สึกว่าจะเป็น เราอยู่ในลักษณะจัดให้มันเป็นอาหารปลา เอ้ยไม่ใช่ เราอยู่ในลักษณะ จัดให้เขาเป็นอาหารตา ดูแล้วเพลิดเพลิน เป็นลักษณะ เอาธรรมชาติเป็นยา ธรรมชาติบำบัด บำบัดก็คือ คนแก่อย่างเราจะได้ไม่เหงา ดูเพลิดเพลิน กว่าลูกหลานจะมาเยี่ยมก็นาน นานๆมาที ก็อยู่ตามธรรมชาติแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินอ้อมไปทางด้านนั้นอีกนะคะ ตอนนี้ฝูงปลาไปอยู่ทางด้านนั้นแล้ว เลาะรอบขอบสระ เราก็ชอบที่จะมาเดินออกกำลังกายแบบนี้ ขอบสระของเรา ที่ดูไม่ใช่อะไรนะคะ เซลฟี่กับเขาหน่อย ต้นมะม่วง อันนี้ก็คงจะเป็นมะม่วงเขียวใหญ่ เขียวใหญ่เหมือนกันกับต้นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ เดี๋ยวเราให้ดู สองต้นที่อยู่ฝั่งตรงข้าม จะอยู่ขอบสระทางด้านทิศตะวันออก สองต้นนะคะ ที่ฤดูกาลที่แล้วก็เก็บเขากินตลอดปี นั่นก็เป็นมะม่วงเขียวใหญ่ แล้วก็พอดีกับ ต้นนี้ ต้นที่เรายืนอยู่ ต้นที่เรายืนอยู่ด้วย ก็อยู่ที่มุมนี้ รอบที่แล้วไม่มีลูกเลยค่ะ รอบที่แล้วไม่มีลูก ก็คงจะรอพักตัว ค่ะต้นสูงเลย ปีที่แล้วในต้นปีที่แล้วเราก็เห็นลูกของเขา เป็นลูกใหญ่ๆเหมือนกันเลยค่ะ ก็เลย เดาไหม เดาว่าเขาน่าจะเป็นพันธุ์เดียวกัน เพราะว่าลูกใหญ่เหมือนกัน ตอนนี้เราจะเดินไปทาง มุมนี้นะคะ เดินมาดูปลา ถ้าเป็นในช่วงของรอบที่เราเลี้ยงปลาในรอบที่แล้วนะคะ ที่ผ่านมา ปีนั่นแหละ ถ้าหากว่าเรามาเดินที่ขอบบ่อแบบนี้เขาก็จะ ตามเสียงเลยค่ะ เราเดินไม่ได้แล้วเขาจะพุ่งมาเลย ก็ เราให้อาหารเขาเนาะ ให้อาหารเขาเป็นประจำ แค่ มีคนเดินมาเขาก็มาแล้ว ตอนนี้ปลารุ่นนี้เขาไม่เคยได้รับอาหาร ไม่เคยได้กินอาหารหวาน เขาก็เลยไม่รู้ นี่ค่ะ ปลาเยอะเลยนะนั่น ก็คงจะเป็น ปลานิลไหม นิลกับตะเพียน เป็นฝูงเลยค่ะ ตอนนี้ฝูงใหญ่แล้ว ฝูงหนึ่งก็อยู่ทางด้านนี้ เป็นคนละรุ่นกันหรือเปล่า น่าจะคนละรุ่นกันนะคะ อันนี้รุ่นเล็กเกิดใหม่ นี่ค่ะ กลุ่มนี้รุ่นเล็กเกิดใหม่ ตอนนี้ก็อยากจะดูว่า ตัวของเขามันเป็นตัวอะไร ก็คง ขนาดของตัวก็ตอนนี้รุ่นเล็กก็อยู่ที่ปลาซิว เล็กๆ อยู่ในขนาดของปลาซิวหางแดงนี่แหละค่ะ แต่ตอนนี้ เขาไม่ให้เราเข้าใกล้ กำลังเล่นน้ำ แต่ก่อนบ่อนี้ของเรามันเป็นปลาบึกกับปลาสวายนะคะ ช่วงบรรยากาศแบบนี้เขาจะขึ้นมาเล่นน้ำกัน สวยสวย เราก็ชอบที่จะยืนดูที่บนบ้านของเราในจุดนั้นนะคะ จุดระเบียงบ้านนะ เอาไว้สำหรับ เก้าอี้มานั่งแล้วก็ ดื่มกาแฟกันกับพ่อบ้าน นั่งดูปลาไปด้วย ก็มีความสุขดี มีความสุขตามอัตภาพ เรามันชอบธรรมชาติเหมือนกัน <laughs> ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ มา ธรรมชาติมาก ตอนนี้เราจะขึ้นบ้านแล้วค่ะ แต่ก่อนจะขึ้นบ้าน ก็ขึ้นจาก ขอบบ่อปลานะคะ เราจะขึ้นบ้านอีกทางฝั่งหนึ่ง บ่อปลาที่เราพาเพื่อนมาดู ข้ามขอบบ่อมาก็จะเป็นทุ่งนา ข้ามฟากขอบสระมาก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ทุ่งนาตอนนี้ก็เขียวขจี ข้าวกำลังงาม ข้าวของพี่เขยกับหลานชายนี่กำลังงาม นี่ก็เป็นร่องรอยที่พี่เขยคงจะมาทำความสะอาดนะคะ มาตัดหญ้า ยังทำไม่เสร็จในช่วงนี้ ข้าวกำลังงาม นั่นก็เป็นภูเก้าบ้านเรา เข้างามเลยนะคะ พี่จีจังก็ไม่พลาดที่จะมาเดินเลาะทุ่งนา เลาะรอบขอบสระเลาะทุ่งนา กับคุณแม่เหมือนเดิม ตอนนี้บรรยากาศในตอนเช้าๆนี่ ฝนก็ยังคง ตกปรอยๆ หย่อยๆ <laughs> ชอบมากเลยนะคะ อันนี้บรรยากาศที่เราตั้งใจที่จะให้มันเป็นในลักษณะนี้ จัดเลยตามสภาพ เดี๋ยวเราจะเลาะขึ้นบ้านแล้ว ลิจิ จีจัง อีแม่บ่ไปทางนั้นเด้อ จีจัง จังเอ้ย ริจิ ริชิชัง ริจิจังเราจะกลับขึ้นบ้านแล้ว จะกลับขึ้นบ้านทางด้านนี้ อยู่ในจุดนี้ มาเด้อมาเด้อจะไปลุยเขาพญายซ้ายเด้อนั่น เราจะกลับขึ้นบ้านทางด้านนี้แล้วนะ อัปเดตภูพานเฮเราหน่อย ตอนปลูกเขาที่แรก ก็จะ แก้เชือกออกเนาะ เขาน่าจะตั้งหลักได้แล้วล่ะ ในวันที่เราย้ายเข้ามา ผูกเขาติดหลักเอาไว้ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาขึ้นตามธรรมชาติของเขาเลย ปล่อยให้เขาขึ้นเลยค่ะ นิจิจัง ไปแล้ว <laughs> บ่ถ่ายแม่เลย <laughs> จีจังเอ้ย ภูพานเฮ เสียงรถค่ะ บ้านเราก็อยู่ติดถนนนี่แหละ <laughs> ภูเก้าบ้านเรา ในจุดนี้ อู้กล้วยถือคนละใหญ่ไว้ค่ะ พูดนะ ทางไปไหม ทางไปจุดนี้รกจัง ไม่ได้มาเคลียร์เลย นะคะ อันนี้เราอยู่ที่ขอบสระกับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ป่าขาของเรานั่นแหละที่เราได้ลงไปทางด้านนั้นเป็นส่วนของ ทางด้านหน้า มาดูภูพานเฮอีกต้น อันนี้ ภูพานเฮต้นนี้ อันนี้ใบของเขาเหลืองเหลืองสองใบแล้วค่ะ ก็ติดอยู่นะ ติดอยู่ มียอดใหม่ขึ้นมาด้วย ยอดใหม่ขึ้นมาด้วย จึ๊บ ภูพานเฮ สวยนะ ภูพานเฮสวยสวย ให้ขึ้นอยู่ตรงที่จุดนี้ รู้สึกว่าเราจะไม่มีเวลาที่จะ ร้อยพวงมาลัยเลยค่ะ ก็เลย เอาไว้โอกาสดีเราก็จะเก็บ ดอกไม้ มาพาเพื่อนร้อยพวงมาลัยบูชาพระ ดอกไม้เยอะนะคะ ถอนถอนดึงดึงเขาหน่อย อันนี้ไมยราบ ไมยราบก็ขึ้น ตัวนี้มีทุกอย่างเลยนะคะนี่ แก้วมังกรก็มีอยู่จุดนี้ <laughs> แต่ก่อนมันก็ไม่รกปานนี้นะ ดึงออกให้เขาหน่อย ดึงออกหน่อย ดูสภาพป่า สภาพป่าข้างบ้าน เอ้า <laughs> ริจิจัง อีหลาคือขึ้นบ้านไปแล้ว ริจิ ขึ้นบ้านไปแล้วก็โง่ขึ้นมาหาอีแม่คือเก่า ตอนนี้เราก็ถอนเขาหน่อย ไอ้พวกนี้เป็น ไม้ที่ ไม้เถาไม้เครือ อยู่ในป่า ก็เป็นสภาพที่เรา อยากให้บ้านของเราเป็นป่า มันก็ได้สมใจนึก เป็นป่าจริงๆ นี่ลากินข้าวแล้วเตีย พี่จีจัง พี่จีจังกินข้าวแล้ว ทำไปทำมาก็เมื่อยละ ตอนนี้ปลาก็ยังไม่ลงนะคะ เขาก็ยังคงเล่นน้ำอยู่ เราก็จะขอจบคลิปเอาไว้ลงเพียงแค่นี้นะคะ ในช่วงนี้มันจะเป็นช่วงของ กิจกรรมประจำวันของเรา ครูเกษียณ ทำอะไรบ้าง แล้วก็ขอแค่อยากถ่ายทอดประสบการณ์ ในการดำรงชีวิต หลังเกษียณของเราทำยังไงเราถึงจะมีความสุข แล้วก็ถือว่ากิจกรรมของเราความสุขของเราก็อยู่ที่ตัวเรา เรารู้ว่าเราพอใจที่จะทำในกิจกรรมนี้ แล้วก็ทำตามนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการจัดวาง การทำ การวางใจ วางตนของเรา เราพอใจในสิ่งไหน เราทำแล้วมันมีความสุข ทำไปเลยค่ะ พบกับครูเกษียณชาแนลใหม่ ในคลิปต่อไปนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูเกษียณ พบกันใหม่นะคะ คราวหน้าค่ะ ขอบคุณนะ เราจะขึ้นบ้านแล้ว บูป้าบูดง บูป้าบูดง พบกันใหม่ค่ะ